สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากมาชวนคุยกันนะคะ เป็นบทสัมภาษณ์สมรังสีค่ะ นักการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชา ซึ่งตอนนี้ลี้ภัยอยู่ฝรั่งเศส บทสัมภาษณ์นี้มาจากช่อง YouTube Matt Hans ค่ะ
ครับ ซึ่งเป็นมุมมองที่น่าสนใจเพราะมาจากคนที่เคยอยู่ในวงการเมืองกัมพูชามานาน แต่ตอนนี้อยู่นอกประเทศ เขาก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกเรื่อง ระบอบฮุนเซน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่เราได้ยินข่าวกันบ่อยๆนะคะ
ครับรวมถึงภาพอนาคตของกัมพูชาจากมุมมองของฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลด้วย
วันนี้เราเลยอยากจะลองมากลั่นเอาประเด็นสำคัญๆออกมาทำความเข้าใจมุมมองที่อาจจะซับซ้อนหน่อย หรือบางทีก็ท้าทายสิ่งที่เราเคยเข้าใจนะคะแล้วก็ดูว่ามีข้อมูลเชิงลึกอะไรที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในสื่อหลักบ้าง มาดูกันค่ะว่า มุมมองจากฝ่ายค้านที่อยู่ไกลบ้านเนี่ยเขาให้ภาพยังไงบ้าง เริ่มกันที่แก่นของปัญหาเลยไหมคะ ตามที่คุณสมรังสีมอง คือเรื่องระบบการปกครอง
ได้ครับ เขาเปิดมาค่อนข้างแรงเลยนะ คือยืนยันว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ใช่แค่ระบบพรรคเดียว แต่เป็นระบบคนเดียว
คนเดียวหมายถึงฮุนเซน
ใช่ครับ
ฮุนเซนที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จมาโอ้โห กว่า 40 ปีแล้ว แล้วเขาก็ใช้คำว่าฮุนเซนเนี่ยติดกับดักเผด็จการของตัวเอง
มันนี่น่าสนใจมาก
ติดกับดักเผด็จการช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันหมายความว่ายังไงในมุมมองของสมรังสี
คือเขาอธิบายว่าฮุนเซนไม่สามารถจะผ่อนคลาย การควบคุมทางการเมืองได้เลย หรือจะยอมให้มีการเลือกตั้งที่แบบฟรีและแฟร์จริงๆเนี่ยทำไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
เพราะกลัว กลัวลึกๆเลยว่าถ้าปล่อยให้มีเสรีภาพทางการเมืองจริง ๆ หรือมีเลือกตั้งที่โปร่งใสเมื่อไหร่เนี่ยอำนาจที่สร้างมาทั้งหมดมันจะพังครืนลงมาทันที สมรังสีเขาก็อ้างอิงไปถึงการเลือกตั้งครั้งสำคัญปี 1993 ที่ UN จัดให้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะจำได้
เขาบอกว่านั่นเป็นครั้งเดียวที่ยุติธรรมและผลคือพรรคฮุนเซนแพ้ไงครับ เขาเลยเชื่อว่าถ้ามีเลือกตั้งแบบนั้นอีกก็คงแพ้อีก
อืนั่นก็นำมาสู่คำถามว่า แล้วอะไรคือแรงจูงใจหลักของฮุนเซนล่ะคะ ถ้าไม่ใช่การพัฒนาประเทศตามแนวทางประชาธิปไตย สมรังสีมองว่าเป้าหมายสูงสุดคืออะไร
สมรังสีฟันธงเลยครับว่าคือการยึดอำนาจเอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้
เพื่ออะไรคะ
เหตุผลหลักเลยนะ ไม่ใช่แค่กลัวเสียอำนาจ แต่กลัวสิ่งที่เรียกว่าความคุ้มกันทางกฎหมายหรือ impunity
ความคุ้มกันทางกฎหมาย
ครับ คือการไม่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่สมรังสีเขาอ้างว่าเป็นอาชญากรรมร้ายแรงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในยุคที่ฮุนเซนครองอำนาจ การอยู่ในอำนาจต่อไปก็เหมือนเป็นการการันตีความปลอดภัยให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย
แล้วประเด็นเรื่องการส่งต่ออำนาจให้ลูกชายฮุนมาเนตล่ะคะ อันนี้เป็นที่จับตามองมาก สมรังสีมองเรื่องนี้ยังไง ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ หรือเปล่า
ในมุมของเขานะครับ เขาบอกว่านี่มันแค่เปลี่ยนป้ายชื่อเฉยๆ
เปลี่ยนป้ายชื่อ
ใช่ครับ เขาเชื่อว่าฮุนเซนยังเป็นคนคุมเกมตัวจริงอยู่เลย ชักใยอยู่เบื้องหลังแบบสมบูรณ์แบบ ส่วนฮุนมาเนตก็เหมือนเป็นหุ่นเชิด ไม่มีทั้งบารมี ความสามารถ หรืออำนาจตัดสินใจอะไรเอง เป็นแค่คนทำตามคำสั่งพ่อ
อืม
คือฉะนั้นการจะเข้าใจการเมืองกัมพูชาตอนนี้ก็ยังต้องโฟกัสไปที่ตัวฮุนเซนเป็นหลักอยู่ดีครับ ตามมุมมองของสมรังสีนะ
การเข้าใจภาพใหญ่ของระบบแบบนี้ ก็น่าจะช่วยให้เราเข้าใจมุมมองของเขาต่อประเด็นร้อนอย่างความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งเขาก็มีคำอธิบายที่ต่างจากที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เหมือนกัน
ใช่เลยครับ เขาเริ่มจากการมองว่าไอ้ความตึงเครียดที่มันปะทุขึ้นมาเป็นพักๆเนี่ย มันเป็นกลยุทธ์ที่ผู้นำแบบฮุนเซนชอบใช้กัน คือเบี่ยงเบนความสนใจ
เบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาในประเทศ
ครับ จากปัญหาภายในที่มันรุมเร้าแก้ไม่ตก แต่จุดที่เขาเน้นย้ำมากๆ แล้วก็ถือเป็นข้อกล่าวหาที่แรงมากนะ คือเขาชี้ว่าต้นตอจริงๆอ่ะไม่ใช่เรื่องเขตแดน หรือประวัติศาสตร์บาดหมางอะไรเลย
เอ้า แล้วมันคือเรื่องอะไรล่ะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องเขตแดน
สมรังสีอ้างว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ทางการเงินมหาศาลครับ ที่มันไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายที่เขาเรียกว่ากลุ่มมาเฟียจีน
กลุ่มมาเฟียจีน
ครับ ที่ดำเนินธุรกิจผิดกฎหมายสารพัดรูปแบบเลย ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นบ่อนออนไลน์ แก๊ง callcenter ค้ามนุษย์อะไรพวกนี้
หืม
เขายืนยันเลยนะว่ารายได้จากตรงนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆ ต่อการค้ำจุนระบอบฮุนเซน ทั้งเรื่องเงินหล่อเลี้ยงพรรคทั้งผลประโยชน์ส่วนตัวของตระกูลฮุนเซนเองด้วย
ถ้าเป็นอย่างที่เขากล่าวอ้างจริง ๆ นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ นั่นหมายความว่า
หมายความว่าการที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตาม พยายามจะไปปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้อย่างจริงจังเนี่ยมันก็เหมือนกับ ไปขัดขา ไปทำลายแหล่งรายได้สำคัญของระบอบฮุนเซนโดยตรง
ก็เลยต้องมีการตอบโต้
ใช่ครับทำให้ฮุนเซนต้องตอบโต้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ตรงนั้น นี่คือคำอธิบายของสมรังสีต่อเหตุการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นมา
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจที่สมรังสีเล่า คือความพยายามของฮุนเซนที่จะเข้ามาแทรกแซงการเมืองภายในของไทย แต่ดูเหมือนจะไม่สำเร็จ
ถูกต้องครับ ของเล่าว่าฮุนเซนพยายามสร้างความร้าวฉานในหมู่นักการเมืองไทย สถาบันต่างๆ หวังให้แตกแยกกันจะได้ลดแรงกดดันต่อตัวเอง
แต่ผลเป็นไงคะ
ผลกลับตรงข้ามเลยครับ ฝ่ายไทยกลับยิ่งผนึกกำลังกันแน่นขึ้นในการตอบโต้เขา สมรังสีถึงกับวิจารณ์ว่าเป็นการกระทำที่ใจแคบมาก หรือ very mean นะครับ
ใจแคบยังไงคะ
โดยเฉพาะการที่ไปขู่ว่าจะเปิดโปงข้อมูลส่วนตัว หรือบทสนทนาลับๆ ของอดีตผู้นำไทยที่เคยสนิทกันมาก่อน ซึ่งมันก็สะท้อนวิธีที่ฮุนเซนใช้รับมือกับแรงกดดันนะครับ
การเชื่อมโยงปัญหาชายแดนเข้ากับเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน อาชญากรรมข้ามชาติแบบนี้ เป็นมุมมองที่ท้าทายมากจริง ๆ ค่ะ แล้วในภาพใหญ่ขึ้นล่ะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อนาคตของระบอบนี้ สมรังสีประเมินไว้อย่างไรบ้าง
เขามองเห็นสิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งในตัวเอง หรือ contradiction ที่นับวันมันจะยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ในนโยบายของระบอบฮุนเซนนะครับ ด้านหนึ่งก็คือโอบกอดจีนแบบสุดตัวเลย
หวังพึ่งจีน
ครับ หวังพึ่งพาทั้งการเมือง เศรษฐกิจ และก็การปกป้องคุ้มครองจากจีน เพื่อค้ำจุนอำนาจตัวเองไว้
แต่อีกด้านหนึ่งล่ะคะ
อีกด้านคือความเป็นจริงทางเศรษฐกิจไงครับ โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมสิ่งทอ ซึ่งเหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจกัมพูชาเลยนะ จ้างงานคนเยอะมาก
ค่ะค่ะ อุตสาหกรรมเสื้อผ้า
ใช่ครับ กลับต้องพึ่งพาตลาดตะวันตกอย่างหนัก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งในทางการเมืองฮุนเซนมักจะวางตัวเป็นศัตรูกับเขา
อ้าว แล้วทำไงล่ะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ สมรังสีถึงกับยกตัวอย่างในอดีตว่าฮุนเซนเคยต้องการให้สหรัฐสมัยทรัมป์นู่น เข้ามาแทรกแซงเพื่อให้เกิดการหยุดยิงกับไทย เพราะกลัวสถานการณ์บานปลายกระทบความมั่นคงตัวเอง
โห มันดูย้อนแย้งกันเองมากๆเลยนะคะ การต้องพึ่งทั้งสองขั้วอำนาจที่มองกันเป็นศัตรูแบบเนี้ยมันจะไปต่อได้นานแค่ไหน
นั่นคือคำถามสำคัญเลยครับ สมรังสีทำนายว่าระบอบนี้กำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ เพราะไอ้ความขัดแย้งในตัวเองนี่แหละ และเขาก็เชื่อว่ามันจะอยู่ได้อีกไม่นาน will not last very long
ไม่นาน
ครับกำลังเข้าสู่ช่วงที่เขาเรียกว่า จุดเริ่มต้นของจุดจบ เพราะแรงกดดันทั้งจากข้างใน ทั้งจากข้างนอก มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทางออกที่สมรังสีเสนอล่ะคะ คืออะไรในเมื่อเขามองว่าระบบปัจจุบันมันไปต่อไม่ได้แล้ว
ทางออกที่เขาเสนอคือการกลับไปที่จุดเริ่มต้นของการสร้างกัมพูชายุคใหม่เลยครับ คือการรื้อฟื้นหรือทำให้มีผลบังคับใช้อีกครั้ง ข้อตกลงสันติภาพปารีสปี 1991
ข้อตกลงปารีสที่มีเป้าหมายสร้างประชาธิปไตยหลังสงครามกลางเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาเชื่อว่าข้อตกลงนี้ซึ่งมีทั้ง UN ทั้งนานาชาติร่วมลงนามเนี่ยยังเป็นกรอบกติกาเดียวที่ทั่วโลกยอมรับ
หมายถึงให้กลับไปใช้กลไกตามข้อตกลงนั้นเลย
ใช่ครับ เขาเสนอให้ UN แล้วก็ประธานร่วมเดิมของการประชุมครั้งนั้น คือฝรั่งเศสกับอินโดนีเซียเนี่ยเป็นแกนนำเรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอีกครั้งเลย เพื่อทบทวนแล้วก็หาทางบังคับใช้ข้อตกลงปารีสให้มันเกิดผลจริงๆ
โดยเฉพาะเรื่องการเลือกตั้ง
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะการจัดการเลือกตั้งที่เสรีและยุติธรรมภายใต้การดูแลของนานาชาติ เขาเชื่อว่านี่คือทางเดียวที่จะนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืน แล้วก็เป็นประชาธิปไตยจริง ๆ เสียที
ฟังดูเป็นข้อเสนอที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากนานาชาติเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้ขอวกกลับมาที่เรื่องส่วนตัวของสมรังสีเองบ้าง เขาก็เจอแรงกดดันหนักเหมือนกันใช่ไหมคะ
หนักมากครับ เขาเล่าว่าถูกบีบให้ออกจากประเทศไปลี้ภัย ถูกถอดถอนเอกสิทธิ์สสไม่รู้กี่ครั้ง และที่หนักสุดคือโดนศาลในกัมพูชาตัดสินจำคุกหลายคดีเลยนะ รวมๆกันเป็นร้อยปี
100 ปี
ครับ แถมยังมีโทษจำคุกตลอดชีวิตอีกต่างหาก ในข้อหาที่เขาบอกว่าร้ายแรงอย่างกบฏ
ข้อหากบฏ เพราะอะไรคะ
เขายืนยันว่าต้นเหตุมันแค่เพราะเขาออกมาปกป้องสิทธิของชนเผ่าพื้นเมืองในกัมพูชา โดยอ้างอิงปฏิญญาของ UN ว่าด้วยสิทธิชนเผ่าพื้นเมือง แค่นั้นเอง
ถึงจะโดนคดีหนักขนาดนั้น เขาก็ยังอยากกลับประเทศ
ความต้องการกลับประเทศของเขายังชัดเจนมากครับ แต่เขาเล่าว่าฮุนเซนขัดขวางทุกทางแบบ กายภาพเลยนะ
ขัดขวางทางกายภาพ ยังไงคะ
คือมีการระดมทหารจำนวนมากไปตรึงชายแดน สั่งขุดสนามเพลาะ วางปืนกล เตรียมกระทั่งขีปนาวุธต่อสู้อากาศยาน เหมือนเตรียมรับศึกใหญ่เลย
โห
สมรังสีบอกว่าฮุนเซนไม่ได้แค่ต้องการจะฆ่าเขา แต่ดูเหมือนพร้อมจะทำร้ายประชาชนทั่วไปที่อาจจะออกมาต้อนรับเขาด้วย เขาเลยตัดสินใจยังไม่กลับ เพราะไม่อยากให้ใครต้องมาเสี่ยงชีวิตไปด้วย
แล้วแม้จะอยู่ในฝรั่งเศสก็ยังรู้สึกไม่ปลอดภัยหรอคะ
เขาก็บอกว่ายังรู้สึกถึงภัยคุกคามอยู่นะครับ มีข้อมูลแจ้งเตือนมาว่าฮุนเซนส่งทีมสังหารจากหน่วยองครักษ์ชั้นยอดมาถึงปารีสแล้ว
จริงหรอคะ น่ากลัวมาก
ครับ ซึ่งเขาได้แจ้งเรื่องนี้กับทางการฝรั่งเศสแล้ว และเขาก็เชื่อว่าวิธีตอบโต้ที่ดีที่สุด คือการส่งสารเตือนกลับไปให้ฮุนเซนรู้ว่า ฝรั่งเศสมันไม่ใช่กัมพูชานะ ที่ซึ่งฮุนเซนอาจจะทำอะไรตามอำเภอใจได้
อืม
แต่ในประเทศประชาธิปไตยที่มีหลักนิติธรรม มีกระบวนการยุติธรรมที่เป็นอิสระเนี่ย ฮุนเซนจะมาใช้อำนาจบาตรใหญ่แบบนั้นไม่ได้
เป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดจริง ๆ นะคะ แล้วถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้กลับไปกัมพูชาอย่างปลอดภัย เขาวางแผนจะทำอะไรเป็นอันดับแรกคะ ภาพในหัวของเขาคืออะไร
เขาตอบชัดเจนมากครับว่าเป้าหมายคือกลับไปจัดตั้งกองกำลัง
Organized Forces กองกำลังนี่หมายถึงกองทัพเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ได้หมายถึงกองทัพ แต่หมายถึงการรวบรวมพลังฝ่ายประชาธิปไตย กลุ่มพลังก้าวหน้าต่างๆ ที่เขาเชื่อว่ามีอยู่แม้แต่ในพรรคอื่นๆ เพื่อสร้างกลไกขึ้นมา
กลไกแบบไหนคะ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลหรือองค์กรบริหารชั่วคราว เพื่อให้แน่ใจว่าจิตวิญญาณเนื้อหาของข้อตกลงสันติภาพปารีสเนี่ยมันจะถูกนำมาปฏิบัติจริงนำไปสู่การเลือกตั้งที่ฟรีและแฟร์เพื่อให้คนกัมพูชาได้กำหนดอนาคตตัวเองจริงๆ
แล้วเขาก็จะกลับมาเล่นการเมือง
ครับ เขาย้ำเลยว่าเขาต้องการกลับมาเป็นนักการเมืองอีกครั้งอย่างแน่นอน
มาถึงประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คือเรื่องบทบาทของแนวคิดชาตินิยม แล้วก็การสื่อสารในความขัดแย้งนี้ สมรังสีมองเรื่องนี้ยังไงคะ
เขามองว่าแนวคิดชาตินิยมเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือตลอดล่ะครับ ในความขัดแย้งทางการเมือง รวมถึงเรื่องชายแดนด้วยเพื่อปลุกระดมเบี่ยงเบนประเด็น
แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงคะ
ในยุคปัจจุบัน เขามองว่ามันพัฒนาไปสู่สิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ information war เต็มรูปแบบแล้ว
แล้วคำแนะนำของเขาสำหรับคนที่พยายามจะทำความเข้าใจสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้คืออะไรคะ
คำแนะนำหลักๆ เลยคือ ให้มองทะลุไอ้พวกวาทกรรมชาตินิยม หรือข้อพิพาทผิวเผินพวกนี้ ไปให้ถึงต้นตอที่แท้จริงของปัญหา
ซึ่งในมุมของเขาคือ
ซึ่งเขาย้ำว่าเป็นเรื่องเครือข่ายอาชญากรรมระหว่างประเทศ ที่มันค้ำจุนระบอบอำนาจนิยมอยู่ การแก้ปัญหามันเลยไม่ใช่แค่เจรจาเรื่องเขตแดน แต่ต้องไปจัดการกับเครือข่ายอาชญากรรมพวกนี้ ควบคู่ไปกับการรื้อฟื้นข้อตกลงปารีส เพื่อสร้างกติกาประชาธิปไตยขึ้นมาใหม่
ส่วนเรื่องเขตแดนเขามองเป็นประเด็นรอง
ใช่ครับ เขามองว่าเป็นเรื่องรองที่ถูกขยายให้มันใหญ่เกินจริงไป
เขายังพูดถึงปรากฏการณ์ที่คนกัมพูชาบางส่วนก็ปกป้องฮุนเซนด้วยนะคะ
ใช่ครับ เขาตั้งข้อสังเกตว่ามีชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเลยนะ ที่ออกมาปกป้องฮุนเซน โดยให้เหตุผลว่าฮุนเซนเป็นคนสร้างสันติภาพ สร้างความมั่นคงหลังยุคสงครามกลางเมือง
แล้วคนกลุ่มนี้ก็
ก็จะแสดงความไม่พอใจ เวลาคนนอก หรือแม้แต่คนกัมพูชาด้วยกันเอง ออกมาวิจารณ์ระบอบ ซึ่งมันก็สะท้อนความซับซ้อนของการรับรู้ข้อมูล และก็อิทธิพลของเรื่องเล่าที่ฝ่ายรัฐสร้างขึ้นมานะครับ
สุดท้ายนี้สมรังสีมีข้อความอะไรฝากถึงชาวกัมพูชาโดยตรงไหมคะ
มีครับ เป็นข้อความสั้นๆ แต่ผมว่าตรงพลังนะ คือ อย่าหมดหวัง don't lose hope
อย่าหมดหวัง
ครับ เขาเชื่อมั่นมาก ๆ ว่า ระบอบปัจจุบันกำลังเดินไปสู่จุดจบแน่นอน ด้วยปัจจัยภายใน คือความขัดแย้งในตัวเองที่มันแก้ไม่ได้ โดยเฉพาะนโยบายต่างประเทศที่พึ่งทั้งจีนทั้งตะวันตกพร้อมกันเนี่ย กับปัจจัยภายนอกคือการที่ประชาคมโลกกำลังหันมาให้ความสำคัญกับการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติมากขึ้น ซึ่งมันจะกระทบฐานเงินทุนของระบอบโดยตรง เขาเชื่อว่าระบอบนี้จะล่มสลายลงด้วยน้ำหนักของปัญหาที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเองล่ะครับ
การได้ฟังมุมมองเชิงลึกจากสมรังสีผ่านบทสัมภาษณ์นี้ ก็ทำให้เราเห็นภาพการเมืองกัมพูชา แล้วก็ความสัมพันธ์ในภูมิภาคที่เข้มข้นซับซ้อนขึ้นจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่การวิเคราะห์แรงจูงใจเบื้องลึกของผู้นำข้อกล่าวหาเรื่องความขัดแย้งชายแดนกับอาชญากรรม การประเมินความเปราะบางของระบอบ ไปจนถึงข้อเสนอทางออก แล้วก็สถานการณ์ส่วนตัวของเขาเอง
แน่นอนครับ นี่คือมุมมองจากฝ่ายค้านคนสำคัญที่อยู่นอกประเทศ ซึ่งมันให้ภาพที่แตกต่างมาก ๆ จากสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชานำเสนออยู่แล้ว การจะเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดจริง ๆ ก็จำเป็นต้องพิจารณาข้อมูลมุมมองจากหลาย ๆ ด้านประกอบกันเสมอแหละครับ ไม่มีคำอธิบายไหนที่สมบูรณ์ในตัวเอง
ประเด็นที่น่าชวนคิดต่อหลังจากนี้ก็คือ ในฐานะผู้สังเกตการณ์อย่างเราๆเนี่ยควรจะให้น้ำหนักหรือตีความทัศนะของผู้นำฝ่ายค้านที่ลี้ภัย ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็มีเป้าหมายทางการเมืองของตัวเองอยู่แล้ว เปรียบเทียบกับข้อมูลจากรัฐบาลปัจจุบันยังไงดี
นั่นสิครับ
แล้วข้อกล่าวอ้างที่หนักแน่นของสมรังสีเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างระบบการปกครองกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยถ้ามันเป็นจริงนะคะมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติ แล้วก็ความยั่งยืนของระบบอำนาจนิยมในยุคนี้ได้บ้าง เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราไปขบคิด แล้วก็ติดตามกันต่อนะคะ